สวัสดีค่ะแม่อยากเที่ยวค่ะวันนี้แม่อยากเที่ยวจะพาไปเที่ยวน่านกันนะคะเดี๋ยวตามไปดูว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างไว้เจอกันนะคะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ร้านวันดาข้าวแกงค่ะ ร้านเด็ดร้านดังประจำเมืองน่านเลยนะคะ ต้องมากินให้ได้นะคะ ร้านนี้ก็มีของกินมากมายเนาะ สามารถมาดูอาหารได้ตามด้านหน้าเลยนะคะ จุดเด่นของร้านนี้ก็คือพวกอาหารข้าวราดแกงนะคะ ก็จะมีแกงเขียวหวานแกงเผ็ดกะเพราผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ผัดหน่อผัดวุ้นเส้นนะคะ ผัดพริกแกงถั่ว แล้วก็จะมีพวกของหวานด้วยนะ สามารถเลือกตักราดเขียวหวานได้เลย
ตอนนี้เราอยู่ร้านวันดานะคะ มาสั่งอาหารเนาะ ร้านนี้เป็นร้านขึ้นชื่อเนาะ หลักๆเลยก็คือจะมีอะไรบ้างนะแก้มบุญ น้ำเงี้ยวข้าวซอยอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีข้าวราดแกงนะข้าวราดแกงก็อร่อยเดี๋ยวคุณแม่คุณแม่สั่งเป็นข้าวราดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะอ่าวันนี้พี่แก้มบุญสั่งเป็นไหวไหวไหวมองไม่เห็นให้ดูเป็นน้ำเงี้ยวนะคะ น่ากินมาก เลือดเต็มที่ คุณแม่สั่งเป็นข้าวราดค่ะ ก็จะมีแกงเขียวหวานกับผัดหน่อเอออ่ะลองชิมกันดู
อันนี้ขอตัวนี้ให้ดู อันนี้เป็นสวยขึ้นปะ
สวย
ตรงนี้คนนี้นะ หนูก็วนพึ่งเติมตรงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อาจจะไม่เห็นแต่ซูมให้
อร่อยอร่อย พี่แก้มบุญชิมให้คุณแม่ก่อนได้ไหมคะชิมขนมจีนให้หน่อย
แล้วทำไมน้ำเงี้ยวหนูเป็นแบบนี้อ่ะ
อืมคุณแม่ลืมแยกเนาะแยกน้ำแต่น่าจะได้อยู่นะเอาเอาใส่ให้มันนี้อ่ะพ่อขอขนมจีนหรือเอาน้ำน้ำขนมจีนแยกหน่อยเป็นไงคะอร่อยหันหน้าอร่อยไหมเด็กกินได้เนาะโอเค
หลังจากกินข้าวเสร็จที่ร้านวันดานะคะ เราก็มุ่งหน้าต่อไปที่อำเภอสันติสุข เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจุดเช็คอินถัดไปของเราคืออะไร ระหว่างทางตอนนี้นะคะ สวยมากเนาะ เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ
ตอนนี้เราแวะมาจุดเช็คอินอันใหม่ของน่านนะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะเคยมาแล้วนะ เพราะว่ามีแบบเด่นดังอยู่เหมือนกันนะ นั่นก็คือประตูบาหลีของน่านนะคะ เห็นไหมเอ่ย
โอ้แบบรัดเชือกไปเลยได้ไหมอ่ะ
ฮะ
รัดเชือกไปเลยได้ไหมอ่ะ
น่าจะไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยวหนูมาทางนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จับมือหนู อยู่ริมถนนเลยนะคะ เลยจาก กิ่วม่วงที่เขาแบบกินกาแฟอะไรกันน่ะเนาะ มา ตรงนี้อืมสวยเลย สวยไหม เดี๋ยวคุณแม่พาดู นี่
จุดตรงนี้นะคะจะมีค่าเข้าชมคนละห้าสิบบาทนะคะ ซึ่งเขาก็จะรวมการถ่ายรูปเนาะ โดยใช้กล้องของเรานะ แต่ว่าเขาก็จะมีการ จัดมุมให้ทำให้ได้ภาพสวยๆออกมาแบบนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เราอ่ะ
ใครจะไปอยากขึ้นหลังแกะ
ตอนนี้เรา มาจุดเช็คอินจุดที่สองนะคะ ก็คือไร่ปางแกะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ มีค่าเข้าคนละห้าสิบบาทนะคะ ดูเด็กหน่อยเด็กค่ะ ซื้อบัตรก่อน
กี่คนคะ
สามคนค่ะ
สามคนนะคะ รับอาหารให้น้องแกะด้วยไหมคะ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
กี่ถาดดีคะ
ถาดละเท่าไหร่คะ
ถาดละสามสิบค่ะลูกค้า
เอาสองไหม สองถาดค่ะ
อาหารสอง บัตรสามอาหารสองทั้งหมดสองร้อยสิบบาทค่ะ
อ่ะ พี่พาไปถ่ายหน่อย
เออมาขึ้นไปดูก่อน
ขอโอนนะ
แหมขึ้นไปดูกัน
พี่มดเอาไปเลยไหมลูก
อ่ะขอขึ้นไปดูเลยค่ะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะนี่
คุณพ่อถือให้ไหม
เอาไปหนึ่งถาด
เป็นหนึ่งถาดก่อน
เออ ก็จริงๆแกะที่โรงเรียนคุณพ่อก็มีใช่ไหม
เออใช่
ไม่ต้องเสียเงินซื้อเลย
เออใช่
เออ คุณพ่อว่าเดินทางนี้ง่ายกว่านะ
มีฟาง ใช่ ตรงนี้ง่ายกว่า
เออเออแต่จะวิ่งเข้าโลกเข้าโลกกับป้าละ
ไม่หนูคิดว่าตรงนี้มันให้สไลเดอร์มากกว่า
ห้ามนั่งฉี่ยังบอกไม่รู้ ไหนไปดูแกะนี้ อันนี้เป็นหญ้าเทียมมั้ยเนี่ย
แต่ว่าแครอทมาให้น้องอันนึง
มันมาแล้วค่ะ หนูไม่กลัวเนาะ
ไม่กลัว
อ่ะ
ก็ยืนอยู่ถือไปก่อนถือ
อ่ะไม่เหมือนทีมงานใช่ไหม
เกือบกินมือหนูแล้ว แป๊บนึง
โอ้หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยวิวสวยมาก มาแล้ว
อย่าเพิ่งมารุมฉันได้ไหม
เดี๋ยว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  แก้มบุญช่วยด้วย มันมากัน
อ้าวโดนลม
เดี๋ยวนะลูก
เอิ่ม เอิ่ม
ไม่เป็นไรให้คุณแม่ให้แม่กินให้ก่อนก็ได้
อย่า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 ขอร้องขอร้อง
น่ารักอ่ะ
ไม่มีที่ชัดแล้ว
หมดหรือยังของหนูอ่ะ
โอ้ย
ค่ะ
ของหนูยังไม่หมดค่ะ
หรือเราวางไว้ที่พื้น
หนูก็ให้เป็นตัวตัวนี่แหละค่ะ นี่นะเดี๋ยวเครื่องมันจะเป็นคนให้นะเดี๋ยวนะ
คุณแม่คุณแม่วางไว้ที่พื้นก็ได้นะ
เหรอ มันจะแย่งกันไหมอ่ะ
ดูสิคือมัน ลุมคุณแม่เต็มไปหมดเลย
แป๊บเดียวหมดแน่
เดี๋ยวให้คุณแม่ป้อนใส่กันแล้วกันเนาะ
ถังมันตก
อืม
หมดแล้วพอแล้ว
อืม
แล้วมันจะมารุมที่เราต่อ
หมดแล้วลูก
ใช่ อ่ะหนูให้หนูอ่ะ
เรารีบๆให้ไหม
หนูเป็นคนถือหมดวันแล้วเดี๋ยวคุณพ่อ เป็นคนถือให้ ค่อยๆป้อนก็ได้ค่ะ
แก้มบุญกับคุณพ่อ
ไม่หนูกลัวมันรุมหนู
อืม
มาหาคุณพ่อ เดี๋ยวคุณแม่ต้องเก็บผักนะคะ
โอ้ย โอ้ย
มานี่กันนะคะ
มามา
อ่ะคุณพ่ออยู่เฉยๆ
<laughs>
วิวสวยมาก
พี่มุนคะ ทำไงดีคะ
มาเดี๋ยวขอดูหน่อย
เออ นี่ดูนะดูนะคุณพ่อจะหา
สวัสดีไม่มีให้กินแล้วลูก หมดแล้วลูก
เออคุณพ่อจะปกป้องอยู่นะ
หยุดแล้วให้หนูอยู่ข้างหน้าเพื่อ
ก็ปกป้องหนูไงดูสิ
แก้มบุญสนุกไหมคะ
สนุกก็ได้ค่ะ
โอ้ย
สนุกก็ได้ค่ะดูอันโดน
เอ้ย อ่ะ เฮ้ยกลัวตัวนี้กลัวตัวนี้กลัว
โอ้ยแต่ดีมากเลยแกะน่ารักมากมันหมดแล้วลูก
ดีนะไว้วางไว้ที่
หมดแล้วแต่ว่ามันไม่เชื่อเราว่าเราอาหารหมดแล้วจ้า เกลี้ยงแล้วจ้า ค่าอาหาร ถาดละห้าสิบนะคะน้องแกะก็ดูหิวโหยนะใครว่างๆก็เอามาให้น้องหน่อยนะหมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดละหมดละ แต่วิวดีมากเห็นไหมสวยมาก สวยมากค่ะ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  สวยมากค่ะสวยมากค่ะ
น้องอยู่นู่นน้องอยู่นู่น
แก้มบุญ เดี๋ยวพี่แก้มบุญให้อาหาร
อ่ะให้ตัวนี้ก็ได้
ให้น้
มันกินเก่งกันมาก หนูอยากเอาให้อีกไหมคะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หนูอยากเอาให้อีกไหมคะ
ไม่ค่ะเจ็บเท้าค่ะ
<laughs> มันเหยียบหนูใช่ไหมคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่ไอ้ครอบครัวกันเนาะ
อืม
ย่าย่าย่าตกใจหมด
โอเคโอเค ให้ดูบรรยากาศน้องแกะนะคะ
อ๋อ ตรงนี้ตอนนี้แหละตอนนี้โคตรดีเลย
สวยเลยเนาะ
เอาแกะวิ่งเห็นวิ่งเห็น
สวยงามมากเลย
แต่ก่อนมีแค่ไม่กี่
มีน้องกระต่ายด้วยนะคะทุกคน
คู่เองนะ
อืม
ตอนนี้ดูดิ
ดีเราเห็นมันหาวอ่ะ
หนาวด้วย
<laughs> หาวด้วย
มันง่วงครับ
ช่วยแบบเนี้ย
โอ้
เคยลาบอะกะ
มีตั้งหลายตัว
ช่วยแบบเนี้ยดิ
โอ้แก้มบุญสีนี้สวยสวย
อ้าวเหรอ
มันเยอะมากเลยเนาะ ว้าว
ไหนหูตกไหน
หูตกนี่
มันมีพันธุ์ไหมมันชื่อเรียกไหมอ่ะ
อันนั้นลูกครึ่งหูตก
อ๋อ
ตกข้างนะตั้งข้างนะ
เออ
มันจะแปลกอย่างนึง
เออ เอ้ย
มันแตก
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ได้กินไหมได้กินไหม
นี่มีลูกมันอยู่ข้างในนู้นนะ เห็นไหมเนี่ยทุกคน
ไปอ่ะ
เอา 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 เออเออกดกดให้หน่อย ได้เลยโอเค เห็นไหม เหมือนไม่เห็นเลยเนาะ แต่ลูกมันอยู่ข้างในนะทุกคน โอเค
เฮ้ย
ออกจากไร่ปางแกะมานะคะ เราก็มุ่งหน้าต่อไป ที่จุดเช็คอินถัดไป
เคยดู
เนาะ ระหว่างทางก็วิวสวยมากนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนต้นไม้ใบหญ้าอะไรก็จะเขียวๆหน่อยเนาะ
เนินสามสิบค่ะให้เรียกง่ายๆ
แล้วก็จะเห็นวิวภูเขานะ
ถ้าเรียกง่ายๆหนูเรียกเนินสามสิบ
จริงๆตอนเนี้ยที่เราออกมากันนี่เป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เมฆก็ก้อนใหญ่เนาะ แต่ก็ยังมีแดด ฟ้าก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่ก็จะเห็นว่ามีก้อนเมฆก็ต้องระวังฝนตกกันนิดนึงนะคะ ช่วงเที่ยวช่วงหน้าฝนนะสวยเนาะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของการเดินทางนิดนึงนะคะ มาหน้าหน้าฝนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
อะไรนะกวางอะไรสักอย่าง
ตรงนั้นเหมือนหัวด้วงเลย
ใช่เขาเรียกว่ากวาง ตัวกวาง นั่นน่ะสิ
รถจอดข้างบนนู่นแสดงว่าเป็นรีสอร์ทหรือเป็นอะไร
เออ
สวยจริงๆอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรง เขาเรียกอะไรอะ
ไม่ลง
โค้งคนนี้เขาบอกว่าโค้งพับผ้านะแต่ว่าเราจะมาถ่ายรูปตรงโค้งนี้ก่อนที่จะขึ้นไปถึงบ่อเกลือ เดี๋ยวให้ดูโค้งสวยๆก่อน
โอเคไหม นี่ไหม
โอเคสวย คุณพ่อไหมคะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดจอดรถตรงโค้งพับผ้าเมื่อตะกี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นวิวภูเขา สวยงามมากเลยนั่งแล้วก็ชิลมากเลยนะคะ อากาศดีมากๆเลย มาสูดโอโซนกันนะคะ
เปิด
ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรคะ
อยู่บนเลขสิบเปิดเลย
<laughs> เรากำลังจะมาถนนหมายเลขสามนะคะ จุดเช็คอินอีกที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะให้ดู ชรบ
จะเช็คอินอะไรอีกเห็นหมายเลขสามก็ว่าทำไมมันชื่อว่าถนนหมายเลขสาม
เอาอย่าอย่า เห็นยัง ถนนหมายเลขสาม
เพราะมันเป็นเลขสามเลย
โอเคนั่นอยู่
สรุป มีไหมหมายเลขสามว้าย แล้วก็เห็นอยู่นะ เห็นไหมทุกคนหมายเลขสาม อ่า สวยงามนะคะวิวก็สวยมากเลยนะคนก็เยอะมากเหมือนกัน
อ่ะตอนนี้อยู่คุณอยู่ที่
อันนี้อยู่ถนนหมายเลขสามค่ะแต่วันนี้วันเสาร์คนเยอะมากเหมือนกัน
อ่าค่ะ ใช่
อ่ะพี่แก้มบุญสวยไหมคะ
สวยคือแดดจ้ามาก
ตอนนี้เรามาแดดนะแต่ความจริงฟ้าแบบมืดครึ้มมาก นะ
อ่าด้านหลังเป็นไม่ได้สาม
จะรับไป
โอเคเรามาจากถนนหมายเลขสามแล้วเราก็มาที่ปัวนะคะแล้วเราก็จะมากินข้าวเย็นกันเนาะ ที่ร้านนี้ค่ะ Little La Cuisine นะคะ ตุดุงตุดุงตุดุงโอเค ร้านอยู่ที่ปัวนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านกัน
ถ้าเห็นสัญลักษณ์ต้นไม้แล้ว
อ่าฮะ
ก็มาตรงนี้ไง
โอเค ร้านน่ารักน่ารักอ่ะให้คุณตา อ่ะ บรรยากาศร้าน โต๊ะใหญ่เลยก็ได้ ตรงไหนคะ มันไม่พออ่ะหรอก ร้านนี้นะคะ Little La Cuisine ที่ปัว คุณพ่อนั่งตรงนู้น ก็มี appetizer มียำ สลัดสปาเกตตี้ สเต็กนะคะ แค่พวกเราสปาเกตตี้แล้วกันเนาะลูกเนาะ เอาสปาเกตตี้มะเขือเทศเห็ดหรือว่ามะเขือเทศทะเลมะเขือเทศกุ้ง มะเขือเทศปลากระพงหรือว่าจะเป็น อ่าคาโบนาร่าแกงบุจิพริกแห้งกระเทียมเบคอนนะคะ หรือเห็ด กระเทียมไส้อั่วก็มีนะกระเทียมไข่กุ้งไหม เออเนาะเอากระเทียมไข่กุ้งดีกว่า คุณตาดูนี่ก็ได้ค่ะ
คุณตาดู ดูดูคุณตาจะทานอะไร
อะไรอะไร
อย่าว่าอะไรก็ได้
สเต็กปลาเนาะ สเต็กปลาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอายำมาข้างหน้า
มีใครอยาก
สเต็กอืมเอากระพงหรือปลาแซลมอน
นะ
จะเอาปลากระพงหรือปลาแซลมอน
ครับปลากระพงทำอะไร
เอามาทำเป็นสเต็ก หรือตาจะเอาเป็นอะไร
อะไร
หรือจะเอาเป็นสลัด สั่งเลยค่ะ เอาสเต็กปลากระพง
สเต็กปลากระพงหมด
อ๋อถ้างั้นก็เปลี่ยนเป็นปลาแซลมอนค่ะ เอาเป็นซอสเป็นไวน์ขาวครีมซอสค่ะ แล้วก็ผักโขมเนาะ
เครื่องเคียงรับเป็นมันทอดหรือมันบดคะ
เอามันบดดีกว่าค่ะ จะน่ากิน
แซลมอนย่างลูกค้าจะรับเป็นสุกเลยไหมคะ
สุกเลยค่ะ แล้วก็สปาเกตตี้ พริกแห้งกระเทียมไข่กุ้งอ๋อหมดใช่ไหมมีมีไข่กุ้งเอาไปทำอะไรได้อีกไหมคะหรือว่าไข่กุ้งไม่มีเลย
ไข่กุ้งจะหมดค่ะ
อ๋อ งั้นเอาอะไรดีอะลูก
ยำแซลมอนค่ะ
เอายำยำแซลมอนแต่ว่าไม่เผ็ดนะคะ
ไม่เผ็ดนะคะ
ลูกค้าใส่ปลาร้าไหมคะ
ใส่ค่ะ งั้นเอาเป็นอันนี้ไหมลูก มะเขือเทศ อะไรดีเห็ดไหมทะเลเหรองั้นเป็นสปาเกตตี้มะเขือเทศทะเล
ทะเล ทอดอะไรดีคะ
สเต็กหมูพริกไทย
อะไรนะ
สเต็กหมูพริกไทย
สเต็กหมูพริกไทย มันทอดมันบดคะ เอาเอามันทอดค่ะ ซอสมันมีให้เลือกไหม เอาซอสพริกไทยอยู่แล้วเนาะโอเค
โน
แล้วก็สลัดหอยเชลล์ค่ะ
อ๋อหอยเชลล์ก็หมดเหมือนกัน
มีมีอะไรบ้างอะสลัด
นี้เหลือเป็นสลัดทูน่าค่ะสลัดแซลมอนย่างแล้วก็เป็นสลัดผักค่ะ
ครับ
เอาเป็นสลัดแซลมอนย่างก็ได้ค่ะ
โล
ยำแซลมอน
ยายกินอะไรอ่ะยายสั่งแต่ยำแซลมอนดิ
โล
เออ
ลูกค้าสลัดแซลมอนย่างรับแซลมอนเป็นสุกเหมือนกันไหมคะ
มีนั่นใช่ไหมครับ
สุกเหมือนกันค่ะ
อ่าเมื่อกี้เห็นพูด
เอาเอา แซลมอนย่าง
อ๋อคนละนี้
ค่ะงั้นเพิ่มเป็นสอง
ที่ที่
คุณยายจะเอาเป็น white sauce เอ่อ white sauce หรือว่าจะเป็น
Yeah,
ซอสเห็ด
yeah.
อืมเอาซอสเห็ดก็ได้
เอาเป็นครีมเห็ดอะ มันบดหรือมันทอด
มันบด
มันบดโอเค เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันนะ
จานนี้คือสลัดปลาแซลมอนย่างนะคะ น่ากินมากค่ะ ส่วนจานนี้ก็คือสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศทะเลนะคะ มีกุ้งมีปลา มีหอย
อร่อย
อร่อยมาก อะไรอร่อย
สปาเกตตี
สปาเกตตี้ของหนูหนูสั่งเป็นอะไรนะ
สปาเกตตี้ มะเขือเทศทะเลค่ะ
จานนี้คือสเต็กแซลมอนย่างนะคะ อันนี้สลัดของเรา อันนี้สปาเกตตี้ของพี่แก้มบุญเนาะ อันนี้คือ สเต็กหมูนะคะ อุ้ยยำแซลมอนหมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสั่งเพิ่มมาอีกจานหนึ่ง
Yummy.
Yummy ดีใจหนูกินเยอะๆนะลูกนะ
It's so yummy.
อือหือ ขอสปาเกตตี้หนูหน่อยได้ไหม แบบครับ
อ่ะให้กิน กินข้าวเดี๋ยวมาจะได้ปลา
เอาใส่จาน
ลองเลย สมุนไพร
เอา
ชิมสปาเกตตี้พี่แก้มบุญ
อ่ะคุณพ่อชิมนิดนึงที่กินกับปลาร้าน้ำจิ้มเยอะ ไม่กินเยอะหรอก ถ้าเป็นส่วนอย่างเดียวคงมันจะหมด
แก้มบุญก็อร่อยนะ อันนี้สเต็กหมูของคุณพ่อ
มันจะนอนแบบ มันมันจะนอนแบบ
อืม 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 อร่อยไหมคุณยาย อร่อยค่ะ ตาอร่อยไหม แก้มบุญอร่อยไหม
ปลาเอาเนื้อปลามาทานเลยเนื้อปลาเนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่เหลือ
ไม่มีอะไรเหลือหรอกหมด
ดีแล้วไม่เหลือก็ดีแล้ว
อืม
สลัดอร่อยมาก
หรอ สปาเกตตี้หนูก็อร่อยมากใช่ไหม
นานๆมาทำทีอร่อยเนาะ
คนที่เห็นหนูกินเขาจะบอกว่าอยากมากินอยากมากินอยากมากินเพราะ มันโคตรอร่อย
โคตรอร่อยเลยเหรอ
โคตรแบบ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  แบบโคตรโคตรแบบโคตร โคตร infinity คำอ่ะ
ทีนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ วันนี้สรุปว่าเราไปเที่ยว เริ่มต้นเรากินที่ร้านวันดาก่อนเนาะ แล้วเราก็ไปที่สันติสุขใช่ไหมคะ เราแวะถ่ายที่กำแพงบาหลี แล้วก็ไปเที่ยวที่ สวนแกะ ไร่แกะ <laughs> แล้วก็ไปต่อที่ถนนหมายเลขสามนะคะ แล้วก็มาจบที่นี่เนาะ
ไร่ปางแกะ
อ่าไร่ปางแกะใช่ไหมคะ แล้วก็มาจบที่ร้าน Little La Cuisine นะคะ อร่อยมากเกลี้ยงทุกอย่างเนาะ one day trip กับคุณแม่นะคะ บ๊ายบาย
ปิดท้ายคลิปด้วยให้ชมวิวเมืองอำเภอปัวนะคะ วิวสวยมากหลังจากที่เราออกจากร้านมาเนาะ แล้วเราก็จะไปยูเทิร์นแล้วก็กลับเข้าสู่อำเภอเมืองน่านนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับทริปแม่อยากเที่ยวนะ ไว้ติดตามแม่ ครั้งต่อไปนะคะ ว่าแม่จะไปเที่ยวที่ไหนต่อ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่รอบหน้านะ ดูว่าคุณแม่จะพาไปเที่ยวไหนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ